ดาราสาวชื่อดังอวยพรวันเกิดเกรท วรินทรพร้อมเรียกพ่อตาดิฉันทำเอาสาวๆฮือฮาอย่างมากเมื่อเจ๊กุ้งคุณแม่ของพระเอกหนุ่มชื่อดังเกรท วรินทรโพสต์ภาพพร้อมทองเต็มตัวประกาศหาลูกสะใภ้ให้หนุ่มเกรทซึ่งหากได้ใจลูกชายแม่กุ้งรับ เซ็ตสร้อยคอ 20 บาทสร้อยข้อมือเบนซ์ตุ้งติ้งถุงทองลงยา 10 บาทสร้อยข้อมือเบนซ์แพร 10 บาทจากที่เห็นว่าแจ็คกี้ก็ได้เร่งทำคะแนนอย่างหนักและอีกหนึ่งคนที่สาวขอยื่นใบสมัครคือแมท ภีรนีย์ที่ได้เข้ามาคอมเมนต์ใน IG น้องชายเกรทว่าสมัครตรงนี้เลยได้ไหมคะล่าสุดสาวแมทก็ได้ไปคอมเมนต์อวยพรวันเกิดให้กับคุณพ่อของหนุ่มเกรทว่าสุขสันต์วันเกิดค่ะสามีแม่กุ้ง พี่เกรทพี่กิ๊ดพี่กู๊ดพ่อตาดิฉันบอกเลยละค่ะว่าเรียกพ่อตาดิฉันงานนี้ทำเอาแฟนคลับนั้นแซวไปสิคะสาวแมท